ครับผมก็เข้า บทที่สองเลยนะครับผม Làm quen giới thiệu นะครับผมทำความรู้จักแล้วก็การแนะนำ การแนะนำตัวนะครับผม สักครู่นะครับผม โอเคเข้าบทที่สองเลยนะครับผม อ่านตามก็แล้วกันนะครับผม Làm quen Làm quen giới thiệu นะครับผม ทำความรู้จักแล้วก็แนะนำตัว ต่อไปนะครับผม ดูคำศัพท์กัน ลา เลอาลาเวียนลานะครับผมเป็นคือ rất มาก vui u i u v u vui นะครับ vui ดีใจ ต่อไป xin lỗi xin lỗi นะครับผมขอโทษ Cô có phải là จุดจุดจุดคง คุณใช่ ไหม เช่นเราเราไม่แน่ใจว่าถามชื่อนะครับผมเราก็ ถามว่า คุณผู้หญิง ใช่ จุดจุดจุดไหมใช่คุณ นู่นนี่นั่นไหมนะครับผม Cô có phải là จุดจุดจุดคง ถ้าเกิดว่าเป็น ผู้ชายนะครับผม Anh có phải là จุดจุดจุดคงพี่ชายใช่ พี่จุดจุดจุดไหมนะครับผมอ่าต่อไป เต้น A N N T N เต้นนะครับผมเต้นแปลว่าชื่อ sinh viên sinh viên นะครับผมแปลว่านักศึกษา ลาจุดจุดฝ่ายคง ลาจุดจุดจุดฝ่ายคงนะครับผมคือใช่ไหม หรือว่า là sinh viên phải không เป็นนักศึกษาใช่ไหม นะครับผมต่อไป xin xin i n in s in xin แปลว่าขอ giới thiệu giới thiệu แปลว่าแนะนำ với với เอ i เอ v เอ với ชัก với นะครับผมแปลว่าด้วยหรือว่ากับนะครับผม ต่อไป đây là đây là แปลว่านี่คือ bạn อานอานเบอร์อันบานนัง bạn นะครับผมแปลว่าเพื่อน Hân hạnh hân hạnh นะครับผมตัวนี้เป็นตัวสะกดตัวเหยื่อนะครับผมออกเสียงนาสิกเสียงขึ้นจมูกนะครับผม ถึงแม้จะเป็นตัวสะกดก็ช่างนะครับผม Hân hạnh hân hạnh นะครับผมยินดีต่อไป làm quen Làm quen แปลว่าทำความรู้จัก ต่อไป Nhà báo Nhà báo นะครับผมแปลว่านักหนังสือพิมพ์นักนักหนังสือพิมพ์นะครับผม ต่อไป giáo viên giáo viên นะครับผมแปลว่าอาจารย์ ต่อไปเลย Nhìn kìa Nhìn kìa นะครับผม แปลว่าดูนั่น Nhìn kìa แปลว่าดูนั่น Bác sĩ Bác sĩ นะครับผมแปลว่าหมอ เซอร์อีซี หงาสีนะครับผม Bác sĩ นะครับผมแปลว่าหมอหรือว่าแพทย์ ต่อไป I R E I แปลว่าใคร ต่อไป R เวียน R แปลว่าอ๋อเป็นคำอุทานนะครับผม เป็นคำตอบรับอุทานนะครับผม ต่อไป Thế à Thế à อย่างนั้นหรือ นะครับผม Thế à อย่างนั้นหรือนะครับผมอย่างนั้นหรือ Vâng Vâng เออเงอเอิงเวอเอิง vâng นะครับผมแปลว่าใช่เป็นคำตอบรับอยู่ อยู่หัวประโยคเลย vâng แปลว่าใช่นะครับ Không Không นะครับผม Không แปลว่าไม่ ต่อไป Tôi là Tôi là แปลว่าผมคือผมเป็นนะครับผม Tôi là ต่อไป Tên tôi là ชื่อผมคือ ผมชื่อนั่นเองนะครับผม Tên tôi là ต่อไป Xin được giới thiệu tôi là Xin được giới thiệu tôi là ขอได้แนะนำ ฉันคือ ผมคือนะครับผมต่อไป Xin được giới thiệu với จุดจุดจุด đây là จุดจุดจุดนะครับผม Xin được giới thiệu với đây là ขอแนะนำกับเช่น Xin được giới thiệu với anh พี่ชายขอแนะนำกับพี่ชาย đây là นี่คือ บอกชื่อไปครับผม ตรงนี้ ต่อไป Rất vui được gặp chị Rất vui được gặp chị Gặp áp áp g áp gặp nặng gặp chị Rất vui được gặp chị นะครับผม แปลว่าดีใจที่ได้พบคุณ นะครับต่อไป Rất hân hạnh được làm quen với Rất hân hạnh được làm quen với นะครับแปลว่ายินดีที่ได้รู้จัก với กับกับใครยินดีที่ได้รู้จักกับใคร ก็บอกบอกชื่อ เช่น Anh Thắng rất vui được uh, rất hân hạnh được làm quen với anh Thắng ยินดีที่ได้รู้จัก กับพี่ถังนะครับผม ต่อไป คำสรรพนาม นี่เข้ามาแล้วนะครับผมคำสรรพนาม เรียก นะครับผม เช่นโตยผมดิฉัน โตยใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับผมใช้ได้ทั้งเด็ก เป็นคำที่แนะนำให้ใช้กับ คนที่มีอายุพูดคุย ราวคราวเดียวกันนะครับผม อง องนะครับผมคนผู้สูงอายุคนมีที่หน้าที่การงานที่เหนือกว่าเรานะครับเป็นผู้ชาย ลุงก็ได้นะครับผมอาก็ได้ ใช้ตรงนี้นะครับผม ต่อไปก็บ่า บ่าก็คือคุณ ก็คือเช่นป้า ยายย่าประมาณนี้นะครับผมหรือว่าผู้หญิงที่มี ศักดิ์ที่สูงกว่าเรามีหน้าที่การงานมากกว่าเราใช้บ่าเรียกว่าบ่านะครับผม เรียกบ่า แอง คุณ พี่ชายผู้ชายที่สูงอายุกว่าเรานะครับผมจิ พี่สาวใช้กับผู้หญิงที่มีอาอายุมากกว่าเราจิ นะครับผม แอมน้องหรือว่าหนูใช้ เรียกแทนตัวเองก็ได้ เช่น แอม แอมเต้นลาพูดกับคนที่ พี่ชายหรือว่าลุงหรือว่าป้าหรือว่าพี่สาวนะครับแอมเต้นลาน้องชื่อว่าก็ได้ เทย อาจารย์ผู้ชายเทยอาจารย์ผู้ชายนะครับผม โก อาจารย์ผู้หญิง โกอาจารย์ผู้หญิง แองพี่ชาย จิ พี่สาวนะครับผม ต่อไปเจ้า เจ้าแปลว่าหลาน องแปลว่าปู่ตาชายสูงอายุบาย่ายายหญิงสูงอายุ บะ บะลุง นะครับผม บะ ป้า นะครับผมใช้ได้ ใช้ได้ทั้งลุงทั้งป้านะครับบัก ในสถานการณ์ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงก็เป็นป้านะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายก็เป็นลุงอ่านว่าบะนะครับผมต่อไปจู จูก็คืออาผู้ชายนะครับผม เน้นหนักเลยนะครับผมจูอาผู้ชายโก อาผู้หญิงโกอาผู้หญิงนะครับผมถัดไป ต่อไป จุงโตย อูเหงออุงเจออุงจุงชัก จุง โตยแปลว่า พวกฉัน จุงตา พวกเราอ้าวแตกต่างกันยังไง บางคน อาจจะไม่เข้าใจในหลักภาษาไทยเช่นกันนะ พวกฉันพวกเรา พวกฉันก็คือ ไม่รวม ผู้ฟัง ไม่รวมผู้ฟัง เช่น จุงโตยพวกฉัน ถ้าเกิดว่า จุงตาพวกเราคือรวมทั้งหมดทั้งผู้ฟังด้วย จุงตา ต่อไป กักแอง กักแอง พี่ๆผู้ชายนะครับผม หรือว่าพวกนั่นเอง กักแปลว่าพวก พวกพี่ พี่ๆนั่นเองนะครับผม มากกว่าหนึ่งคน ตั้งแต่สองคนขึ้นไป ใช้กักนะครับผม ต่อไป กักจิ กักจิ พี่ๆผู้หญิง นะครับผม กักจิ พวกพี่ผู้หญิง พี่ๆผู้หญิงนั่นเองนะครับผม แองเอ๋ย แองเอ๋ย แปลว่าเขา เขาผู้ชาย แองเอ๋ย เป็นบุรุษที่สามนะครับผม แองเอ๋ยนะครับผม ที่เราพูดถึง ต่อไป จิเอ๋ย เขาผู้หญิงคนนั้น พี่สาวคนนั้น จิเอ๋ยนะครับผม เป็นบุรุษที่สามที่เราพูดถึงนั่นเอง ต่อไป ลา ลา เลออาลา เวียนลา เป็น คือ โตยลา ผมคือ ผมเป็น ใช้ได้ ตามด้วยชื่อ แล้วก็สามารถใช้ได้กับตำแหน่งอาชีพนะครับผม เช่นผม นะครับผม เป็นครู โตยลา เถยสาว โตยลา เถยสาว แปลว่าผมเป็นครูนะครับผม ผมทำอาชีพครูนะครับผม ต่อไป โตยลา มาลี ฉันคือ ฉันชื่อว่ามาลี ฉันเป็นมาลีนะครับผม ต่อไป โตยลา ซิงเวียน โตยลา ซิงเวียน แปลว่าฉันเป็นนักศึกษา ซิงเวียน แปลว่านักศึกษานะครับผม ต่อไป Đây là cái gì? Đây là cái gì? Đây là แปลว่านี่คือ cái gì อะไร ใช้เรียก cái นะครับผม ใช้ เป็นคำขึ้น ขึ้นต้น เรียกสิ่งของ cái gì cái gì นะครับผม แปลว่า อะไร ต่อไป Đây là cái bút. Đây là cái bút นี่คือปากกา นะครับผม นี่คือปากกา ต่อไป Đồng hồ Đồng hồ นะครับผม ตัวนี้จะเป็นนาฬิกาแขวนนะครับผม นาฬิกาแขวน Áo แปลว่าชื่อเสื้อนะครับผม áo แปลว่าเสื้อ áo áo ชัก áo แปลว่าเสื้อนะครับผม ต่อไป kính kính นะครับผม แปลว่าแว่นตา ประโยคตัวอย่าง Đây หรือว่า kia là cái gì kia là cái gì đây là cái gì นี่ โน่นคืออะไร Đây แปลว่านี่ kia แปลว่านั่น โน่นนะครับผม ต่อไป đây là cái จุดๆๆตามด้วยคำนามนะครับผม ต้องเป็นสิ่งของนะครับผม ถ้าขึ้นต้นด้วยกายเนี่ย ข้างหลังก็ต้องเป็นสิ่งของ Đây là cái gì Đây là cái gì Đây là cái ถาม đây ตอบ đây นะครับ ถาม kia ตอบ kia kia là cái นะครับผมเราก็ตอบไปนะครับต่อไป Kia là con gì Con มาแล้วครับผม con ใช้กับสิ่งที่มีชีวิตนะครับผม con ใช้กับสิ่งที่มีชีวิตไม่ใช่สิ่งของนะครับผม Kia là con gì โน่นคือตัวอะไร Kia là con gà Kia là con gà gà นะครับผม เสียงก้องที่คอตัวตัวเกอนะครับผม Kia là con gà โน่นคือไก่ gà แปลว่าไก่นะครับผม ต่อไป เจอจอชักจอจอแปลว่าสุนัขนะครับผม lợn หรือว่า heo นะครับผม แปลว่าหมู lợn เอเนเอินเลเอินเลินนัง lợn นะครับผม แปลว่าหมู แออแอลเฮแอล heo แปลว่าหมูเช่นเดียวกัน เบอร์อบอเวียนบอแปลว่าวัว วัวนะครับ เอ้ย แปลว่าวัวนั่นเอง บอแปลว่าวัว Đây là con gì kia là con gì อ่าถามนี่คือตัวอะไร นั่นคือตัวอะไร ตอบ Đây là con chó ถ้ามีคนถามว่า Đây là con gì Đây là con gì แล้วก็ตอบว่า Đây là con chó Kia là con heo เอ้ย Kia là con gì แล้วก็ตอบว่า Kia là con heo Đây là con gì Đây là con bò นี่ใช่ไหมนะครับผม นี่คือตัวอะไร นี่คือวัวนั่นเองนะครับผม ต่อไป Có phải là จุดจุดจุดคงใช่ไหม ใส่คำนามลงไปนะครับตรงนี้ Vâng có là จุดจุดจุดใช่ Có phải là vâng ก็ là phải là ใช่นะครับผม Vâng จุดจุด là แปลว่าใช่ ตามด้วยคำนามเข้าไปนะครับ เช่น không Không phải là จุดๆไม่ใช่นะครับผม เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวประโยค ประโยคถัดไปนะครับผม Chim แปลว่านกนะครับผมอีเมออิมเจออิมจิมแปลว่านกอ่า Chị có phải là sinh viên không? Chị có phải là sinh viên không? ครับผมคุณเป็นนักศึกษาใช่ไหมพี่สาวเป็นนักศึกษาใช่ไหมนะครับผม โอ้โหตรง สาวๆกำลัง อ่า cap capture กันนะครับผมหรือว่าเซลฟี่กันนะครับผม Vâng, tôi là sinh viên. Vâng, tôi là sinh viên. ใช่ฉันเป็นนักศึกษา นะครับผม Chị có là phải Chị có phải là sinh viên không? คุณเป็นนักศึกษาใช่ไหม Vâng, tôi là sinh viên. Tôi là sinh viên นะครับผม ใช่ฉันเป็นนักศึกษา Vâng, tôi là sinh viên นะครับต่อไป Chị có phải là sinh viên không? Chị có phải là sinh viên không? คุณเป็นนักศึกษาใช่ไหม คุณเป็นนักศึกษาใช่ไหมนะครับผม นี่ học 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 sinh นะครับผมเป็นนักเรียน ถ้าเป็นนักศึกษาก็คือ sinh viên นะครับผมตัวนี้เป็น học sinh học sinh นะครับผมเป็นนักเรียนหรือว่ามัธยมของเรานี่เองนะครับผม Không, tôi không phải là sinh viên. ไม่ ฉัน ไม่ใช่ นักศึกษา ไม่ฉันไม่ใช่นักศึกษานะครับผม Không, tôi không phải là sinh viên. ไม่ฉันไม่ใช่นักศึกษา เป็นอะไรล่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น học sinh นะ Tôi là học sinh หรือว่า em là học sinh ก็ได้น้องเป็นนักเรียน ไม่ใช่นักศึกษานะครับ Anh là Peter phải không? Anh là Peter phải không? คือพี่เป็น พี่คือปีเตอร์ใช่ไหม พี่เนี่ยชื่อว่าปีเตอร์ใช่ไหมตอบยังไง ตอบยังไง คิดคิดคิด ถ้าใช่ก็ Vâng, tôi là Peter ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็ không Tôi không phải là Peter ฉันไม่ใช่ปีเตอร์ครับผม ต่อไป Chị là giáo viên phải không Chị là giáo viên phải không คุณเป็นอาจารย์ใช่ไหม พี่สาวเป็นคุณครูใช่ไหม หรือว่าอาจารย์ sinh viên นะ giáo viên นะครับผม ต่อไป ไหวใครเนี่ย Đây อ๋อ ชี้ไปนู่นอันนี้เนาะ đây นี่ ชี้เฉพาะคนหรือสิ่งของที่อยู่ใกล้ผู้พูด ใช้กับคนสัตว์สิ่งของได้นะครับ đây ต่อไป Kia แปลว่าโน่น e r e r เก e เกียแปลว่าโน่น ชี้เฉพาะคนหรือสิ่งของที่อยู่ไกลผู้พูด Đây นี่ kia โน่น นั่นนะครับผม Đó นั่น Đó แปลว่านั่น ชี้เฉพาะคนหรือสิ่งของที่อยู่ไกลผู้พูด Đó นั่นนะครับผม Kia โน่น Đó นั่นนะครับ Đấy đấy เออเอยเดยเดยชักเดยนะครับผม แต่อยู่ใกล้ผู้ฟัง đấy นะครับ đấy ใกล้ผู้ฟัง ใช้ đấy แปลว่านั่น ใกล้ผู้ฟังนั่นเองไม่ได้ไม่ได้อยู่ห่างไกลมากนะครับผมห่างไม่ไม่ไม่ห่างไกลผู้ฟังมาก ก็ใช้ đấy นะครับผมเสร็จแล้วบทนี้ก็เสร็จไปอีกบทหนึ่งแล้วครับผม เฮ็ดเลยนี่ก็คือเป็น sinh viên นะเป็นนักศึกษานะผม ผู้หญิงก็จะใส่ชุดเอาเอาใหญ่เอาสายนะครับผม โอเคครับ เจอกันบทต่อไปแล้วกันครับ